สวัสดีจ้าพี่น้องท่านผู้ชมมื้อนี้มาพบกับช่องยายไพศรี Channel คือเก่าเหมือนเดิมเนาะจ้ามื้อนี้ยายไพศรีได้นำข้อมูลแนวทางเลขเด็ดมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทางก่อนจะไปรับชมรับฟังยายไพศรีฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ยายไพศรีนำไปเด้อจ้าพี่น้องแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะค่ะเนาะยามยายไพศรีลงคลิปใหม่ๆหรือว่าอัปเดตคลิปใหม่ๆพี่น้องก็สิบ่ได้พลาดเบิ่งพลาดชมแนวทางเนาะจ้าพี่น้องมักอาจารย์ใดชื่นชอบอาจารย์ใดหรือว่าจะคอมเมนต์เข้ามาคุยมาทักทายกับยายไพกะคอมเมนต์มาใต้คลิปข้างล่างได้เนาะพี่น้องเนาะบ่เว้าหลายยายห้างพี่น้องจ้าไปเบิ่งข้อมูลแนวทางอาจารย์ท่านแรกไปเลยเนาะค่ะ มาเบิ่งจ้าพี่น้องอันนี้เป็นแนวทางเด่นบนนะคะ เด่นมาเด่นบนล่างตัวเดียวนะคะ ตัวเดียวบนล่างเนาะจ้ะ งวดที่แล้วนะคะเพิ่นให้0มาบนเนาะพี่น้องเนาะงวดนี้เพิ่นบอกว่าให้4 4อีหยังล่ะพี่น้อง มากระจวดจาดฟาดบึ้มตามเพิ่นได้เนาะพี่น้องเนาะ4อีหยังดีว่าซั่นเนาะต่อไปเลยจ้ามาได้บนล่างเนาะอันนี้แนวทาง3ชุดเต็ม3ตัวบนล่าง3ตัวบนนะคะ ของแอดนานะคะ3ตัวเดือ2ตัวนะคะมีหลายๆอาจารย์เนาะพี่น้องเนาะเพิ่นจับมัดได้9 955 965 905 925เนาะค่ะ2ตัวอยู่ที่55 65 05และ25เนาะพี่น้องเนาะเอามักตัวใดกระจวดจาดตามเพิ่นได้ทุกสำนักทุกอาจารย์ล้วนแล้วแต่เป็นแนวทางเนาะพี่น้องเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเลข10บนนะคะ10บนนะคะเพิ่นบอกว่าดับ8ได้พี่น้องเนื่องวันนี้ดับ10หน่วยบนอยู่ที่8ดังเม็ดทรายเนาะ ลัก10บนอยู่ที่40269นะคะ40269มักอีหยังก็ว่ากันตามนั่นเลยเนาะพี่น้องเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางแอดเดนนะคะเด่นล่างแอดเดนเนาะพี่น้องเนาะโอ้โทษศัพท์คือเป็นจังซี่นะพี่น้องเพิ่นบอกว่าขยายบ่ได้นะคะต้องขอโทษขออภัยหลายๆเนาะ เพิ่นบอกว่าเลขเด่นงวดนี้อยู่ที่3 2 3 4 5เด่นล่างนะคะพี่น้องเนาะพิจารณานำเพิ่นได้เนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเพิ่นให้มานะคะพี่น้องเนาะเพิ่นให้มาเพิ่นบอกว่าเลขเด่นเอ็ดวันชัยนะเด่นหน่วยล่างขยายยากยากเด้พี่น้องต้องขอโทษขออภัยหลายๆเด้อเนี่ยเห็นบ่ขยายบ่ได้เนาะ เพิ่นบอกว่า 9012 นะคะ อันนี้เป็นแนวทางหน่วยล่างแอดวันชัยเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้ะ อันนี้เป็นแนวทางเลขติดล่างแอดคมเนาะ งวดที่แล้วเข่าหนึ่งเนาะจ้ะ งวดนี้ 8901 นะคะ 8901 เลขติดล่างเนาะพี่น้องเนาะ เอามักตัวใดก็ว่าน้ำเพิ่นไปเลยเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้ะ อันนี้เป็นแนวทางของ แอดคมเนาะค่ะ แอดคมเหมือนกันนะคะ มันบอกว่าแบบ4โตนะจ๊ะ4ตัวบนล่างเนาะ1678มาตัวใดตัวหนึ่งว่าสั่นพิจารณาตามเพิ่นเนาะพี่น้องเด้อ ต่อไปเลยจ้ะ อันนี้เป็นแนวทางของหนุ่มสุพรรณเนาะพี่น้องหนุ่มสุพรรณงวดนี้เพิ่นบอกว่าเลขเด่นอยู่ที่3กับ4เนาะพี่น้องเนาะ3กับ4งวดนี้หนุ่มสุพรรณบ่มี2โตบ่มี3โตเนาะเพิ่นบอกว่า36 46โอ้มีอยู่3ตัวพี่น้อง36 46 37 47 347เนาะพี่น้องเนาะเลขเด่นหนุ่มสุพรรณงวดนี้ผู้ใดรอแนวทางของหนุ่มสุพรรณแคปหน้าจอนำเพิ่นได้เลยเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางเลขดับบน ดับบนดังเม็ดทรายงวดที่แล้วเอาพี่น้องคะ ขยายได้บ่หลายขอโทษเด้อพี่น้องขยายได้สุดเนาะค่ะ เพิ่นบอกว่าเลข ดับบนงวดที่แล้วดับ1ออก0 700งวดนี้ดับ1คือเก่าเนาะค่ะ ดับ1เหมือนเดิมเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางตำไทยสูตรล่างว่าสั่นพี่น้องงวดที่แล้วเข้า51เนาะ งวดนี้เพิ่นเน้น69กับ59ว่าสั่นพี่น้อง ส่วน39 30 50และ60เป็นตัวรองเนาะค่ะพี่น้องคะพิจารณาตามเพิ่นได้เด้อพี่น้องคะมักตัวใดกระจวดจาดนำเพิ่นได้เนาะ ต่อไปเลยจ้ะ อันนี้เป็นแนวทางรัฐบาลไทยเด่นล่างว่าสั่นแนวทางของแอดนนท์ว่าสั่นพี่น้อง งวดที่แล้วเข้า51พะนะพี่น้องคะงวดนี้เพิ่นบอกว่ามี อะไรเนาะ ไปส่งรูปภาพ อ๋อ เพิ่นบอกว่าเด่นที่สุดก็คือ59ว่าสั่นพี่น้องคะเพิ่นบอกว่า3909เป็นตัวรองตัวกันเนาะ59แคนๆข้างล่างมักกระจวดจาดนำเพิ่นได้ค่ะพี่น้องคะเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางปูชัยเนาะ วัดดวงล่างว่าสั่นปูชัยว่า 8595 และ 05 ไปกลับกัน86 96 และ 06 สำหรับแนวทางปูชัยเนาะพี่น้องเนาะ ใครมักกะพิจารณาได้เด้อค่ะพี่น้องค่ะ สำหรับผู้ใดมักตำลาวเด้อพี่น้องเด้อนะคะตำลาวนะคะตำลาวยายไพ่อยู่ช่องยายไพ่พากินพารวยเด้อพี่น้องเด้อเนาะค่ะเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทาง ของแอดสุดใจนะคะ เพิ่นบอกว่านี่แหละพี่น้องคันขยายมันก็สิเป็นจังซี่โทรศัพท์ห่างเนาะพี่น้องเนาะโอ้ยขอโทษขออภัยหลายๆเด้อพี่น้องเด้อนะคะ เพิ่นบอกว่าเลขเด่นนะคะ เด่นว่าซั่นเพิ่นบอกว่า เด่น6เนาะจ้าน่าจะเป็นแนวทางล่างเนาะล่าง6นะคะ เลขดับยายไผกะเจียวบ่อยู่อีกแล้วมั้งงวดนี้เนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้ะ อันนี้เป็นแนวทางของอันทิศทาตะโกเนาะพี่น้อง เพิ่นบอกว่าเด่น 8 กับ 5 นะคะ ตำไทยงวดนี้เนาะ ถ้า 8 มาก็จะ 80 81 83 89 ถ้า 5 มาก็จะ 50 53 58 และ 59 เนาะค่ะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้ะ อันนี้เป็นแนวทางตำไทยคู่โตดว่าซั่น คู่โตดล่างนะคะพี่น้อง โอ้ โทรศัพท์เป็นอิหยังมื้อนี้ขยายบ่ได้เด้อพี่น้องเด้อ ขอโทษขออภัยหลายๆ นะคะ มื้อนี้คู่โตดล่างนะคะพี่น้องคะ เพิ่นบอกว่างวดนี้ งวดที่แล้ว 00 คู่โต๊ดน่าจะเป็นข้างเทิงหรือเปล่านะคะ 00 งวดนี้ 50 ว่าซั่น หาแนวว่าใส่อีกตัวหนึ่งเนาะพี่น้องคะ ต้องขอโทษเด้อพี่น้อง มื้อนี้โทรศัพท์บ่รู้ว่าเป็นอีหยังขยายบ่ได้นะคะ มาเบิ่งแนวทางบนล่างนะคะ เด่นบนล่างเนาะ คนศรีเกษเนาะ แคปหน้าจอ ยายไพบ่ได้อ่านให้เนาะพี่น้อง ขอโทษขออภัยหลายๆ นะคะ ต่อไปเลยจ้ะ อันนี้เป็นแนวทางเพิ่นบอกว่ากุมภามาแล้วเต็มวงเลยว่าซั่นพี่น้องคะ สำหรับแนวทางของเพิ่นเนาะ น่าจะเป็น 10 หมายเลขที่ผ่านเข้ารอบชนะเลิศว่าซั่นพี่น้องคะ คัดเลือกอีกรอบหนึ่ง 12 กุมภาว่าซั่นพี่น้องเนาะ เอาขยายได้ซ้ำนี่เนาะค่ะพี่น้องเนาะ พิจารณาได้เด้อพี่น้องค่ะ ต้องขอโทษขออภัยหลายๆ เนาะ ต่อไปเลยจ้ะ อันนี้เป็นแนวทางของแอดบักหำหน่อยเนาะ รัฐบาลไทยว่าซั่น เด่น 7 ฟาดไป 71 ตัวเดียว ชุดวินอยู่ที่ 127 ยายไพยังว่าได้เฮ็ดเลขยายไพให้เนาะพี่น้อง มาเบิ่งค่ะ อันนี้เพิ่นบอกว่าสิบนหรือสิล่างว่าซั่น 6 กับ 7 ว่าซั่นเพิ่นว่าเนาะ แอดสุดใจนะคะ สูตรนี้ขยายได้บ่เนาะพี่น้องเอ้ย โอ้ อันนี้ขยายได้อยู่เนาะพี่น้องเนาะ งวดที่แล้วเข้า 00 ว่าซั่น ชุดเดียวบน 670 และ 70 นะคะพี่น้อง อย่าลืมเด้องวดที่แล้ว 70 ดังบักแฮงเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางเด่นล่าง 890 ปู่ชัยเนาะค่ะ อันนี้แอดเด่นนะคะพี่น้อง แอดใบฟ้าอาจารย์กรกาฬสินธุ์เนาะค่ะ เพิ่นบอกว่า 852 853 8658 เนาะจ้ะ 52 53 65 58 และ 59 เนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้ะ แอดน้ำ แอดน้ำทิพย์นะคะ หรือว่าแอดหนูน้ำนี่ล่ะจ้ะ งวดที่แล้วเข้า 5 เนาะ งวดนี้ 514 มาตัวใดตัวหนึ่งสำหรับแนวทางหลักหน่วยเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เพิ่นบอกว่าหลักหน่วยงวดที่แล้วมาหลัก 10 นะคะ ปู่ชัยบอกว่าดับบน 6 ว่าซั่น ปิดท้ายด้วยแนวทางของแอดรัชนกเนาะค่ะ เพิ่นรอแนวทางแอดรัชนก ขยายได้บ่เนาะพี่น้องนะคะ งวดที่แล้วดับ 1 งวดนี้ดับ 9 สำหรับแนวทางเลขดับบนแอดรัชนกเนาะค่ะเนาะ ท้ายคลิปนี้ยายไพขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเนาะจ้าที่ได้เข้ามารับชมรับฟัง ขอให้สุขภาพแข็งแรง เฮงๆ รวยๆ ปังๆ สุผู้สุคน ขอขอบคุณทุกสำนักทุกอาจารย์เนาะจ้าที่ได้แบ่งปันข้อมูลแนวทางให้ยายไพมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทาง ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้า สวัสดีจ้า